สวัสดีพี่น้องป้องไป FC แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่มรอบที่สองรอบนี่เป็นรอบของ การแจกลูกชิ้นเหมาลูกชิ้นจากพี่น้องฟินแลนด์
พวกมาแจกเลย
แจกเบิร์ดอันโค้กจากน้องปันปันจากป๋าสุบิน นะคะเหมาเบิร์ดแล้วจ้ามื้อนี้เหมาเบิร์ดแล้วขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้แสบพ่อ
บริการเองได้ลูกเด้อเห็นเลยค่ะ ใครอยากกินอะไรเอาเท่าไหร่เอาไปให้ใครก็ทำเองเลยนะคะ อันนี้ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เอาแต่
ทำแบบนี้ไม่ได้ต้องเอาไปทีละขวด นั่นแม่ทั้ง โอ้ย เอาหอยนี่ไหมเวลาเขาตักน้ำแข็ง
แล้วก็อะไรฉันได้เรื่องนี้3 4
อันนี้เอาออกอันนี้จะให้เขาใส่ลูกชิ้น
มารอทอด
อันนี้
โดนเนี่ย
พอแล้วก็ใส่เหนียว
ทอดทอด เอาไป
ไม่เนี่ยกันเลย
เก้ามา เนี่ยคุณมีตัวน้ำส้มอะไรเนี่ย
ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้น
อันนี้ตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยจากทีมงานแดนน้องแดนแดนนะคะ น้องแดนเซอร์
โอเคว่างไว้ก่อนว่างไว้ก่อน
เอาข้างบนก็ได้ลูกวางข้างบนก็ได้
ว่า นั่นแล้วนี่
อย่างนั้นอ่ะ
ว่าจะไป มีเรื่องพักพักกับมีเรื่องพักมีพัก
บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องฟินแลนด์มากๆนะคะ รอบนี้กระเต็มตู้คือเก่าพี่น้อง3,000 บาทเหมาตู้เลยค่ะ ขอบคุณน้องปันปันเสียสุบินป๋าสุบิน
มันมาในแต่แม่
เหมาน้ำ1,500 บาทนะจ๊ะ
มีเรื่องมันฟันเนี่ย ไปทำไม
เอาน้ำบอกเอาเนี้ยเอาเนี้ย ย่อถาดผักมาไว้ถึงหลังคาน้ำกันแล้วมันจะบ่เคียงเขากะละมังผักแหม หนูมาเอาทั้งพี่มันลูกหนูจะไม่ได้ย่างง่ายยากอย่างนั้น
เย็น
เออ
เอาห้องคนนั่ง
จ้าพักนี่ด้วยจ้า
เลิศว่าแม่
เลิศเลิศเลิศ
มันจะไปคนก่อนเขา
สุขใจที่ได้ให้สุขใจที่ได้ทำขอบคุณพี่หน่องฟินแลนด์ขอบคุณน้องปันปันและป๋าสุบิน ขอบคุณพระเอกการชัยขอบคุณ FC จากช่อง แม่นางตองอู ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ รอบหนึ่งเหมาเบิดไปแล้วได้พี่น้องตู้หนึ่ง
น้อยแล้วเหรอคะ
เหมาแล้วตู้หนึ่งจากการใช้
อันนี้ตู้ของ
นี่ตู้สอง ตู้สองมันนี่ก็บบบางแล้วพี่น้อง <laughs> เรื่องกันที่ไหนกัน ผู้เอเถ่าเนี่ย พี่เอ
ลูกชิ้นนะคะ
เออลูกชิ้นนั่นน่ะ <coughs> เอาอะไรก็ได้
พี่เอาถ้วยมาให้หน่อย
ฮะ
พวกความเนี่ยคือจางแท้
ฮะ
คือจางแท้
ทำไปตั้งไปโดนเลยมาหาว่าโคกคนปลอมเด้อ
เอาน้ำปลามาใส่
เอาเกียร์รถ น้ำจิ้มเอามาปาดอีกน้ำจิ้มมันจะไม่พอกันเอามา โจกออกมาปาดอีก
เอาที่เป็นแกงอ๋อ ต้องขวดกับ
อันนี้ของครูเอ
ของคุยเอเอาไว้ทั้งหัน เออ เออ
ครูเอหรือครูเอค่ะ
ครูเอ
เอ
พี่เอเหี่ยวน่ะ
อ๋อ
เอาไว้
<laughs> ใครชอบแบบอะไรก็สั่งคนทอดได้นะคะจะเอาแบบกรอบหรือว่าแบบลวกจุ่มนะ
คนถอดรัดคิวก็จะฐานถอดจะโดนล่ะ
แบบใหม่ก็ว่ามาเด้อสิทอดแบบใหม่
หรือจะเอาแบบไหม้นะคะ
กินเหมือนกันมาที่คุณตัว
น้องเอาไม่ไหม้นะอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ไม่ไหม้นะคะ
น่ะ
เอาไม่ไหม้นะคะ
ได้ยินไหมเขาบอกว่าของไม่ไหม้
ไม่ไหม้นะคะ เอาไม่ไหม้นะคะ
สวยอยู่นี่หอยอยู่ทั้งหลังเนี่ย
ไอ้นั่นเป็นไข่แล้ว ไม่ทำยังไงจำได้ว่าล่ะ ไอ้แมน เลือกเอง
นี่ทอดแน่
จับลูกจับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไปให้แม่
อีกนี่กินเท่าไหร่
บรรยายไปน้ำ
บรรยายอะไรไม่อายจังเลย
โอ้โหกับติดจันนะครับเตรียมตัว อ้าวปอบพวกนี้
อุ้ย
วันนี้ฝนตกหนักมากค่ะ นั่นเองของมันตัง
<laughs> ตอนนี้กำลังช่วยกันทำนะคะ ฝั่งทำน้ำนะคะ
ขอบคุณแม่หน่องฟินแลนด์ขอบคุณป๋าสุบินขอบคุณพี่เอกการใจขอบคุณน้องปันปัน สำหรับลูกชิ้นแล้วก็น้ำ อัดลมนะคะ วันนี้
ใช่ค่ะ
ตู้ละ 3,000 นะคะใครสนใจติด จะเหมาให้ทีมงาน
ตู้ละ 3,000 ค่ะ
นะคะ
ว่า มาก่อนแหม่
เอายี่สิ
มาก่อนมูแหม่
เอาไหม
สวัสดีค่ะ
เอาเลยเอาเลยล่ะเอาเลยกินเลย
น้ำอะไรดีคะน้ำส้ม
จ้า
น้ำแดงครับ
น้ำแดงค่ะแม่ค้า
แต่ว่าจะไปเอิญเขากินลูกชิ้นเพื่อนเนี่ย เมียเขาขาย
เอาบ่ค่ะ
มีเมียแล้วทุ่มเนี่ย เย่บอกกับมัน
มีแหละมีอะไรครับ
บ่
เมียมาว่าเมียมาหาม
นะ
เราจะหาเงินใส่กันเขาว่า
<laughs>
เขาอันบอก
ว้าว ของได้กินเปล่า มีของเธออยู่สาย
แม่กว้างเข้ามาแล้วแต่
อยากกินจังเลย
พี่เปาเอาอะไรจ๊ะ
เอาโค้กให้พี่หน่อยหนึ่ง
ขอโค้กแก้วหนึ่ง
เอาโค้กให้พี่เนี่ยแก้วนึง
อันนี้ของฉันมัน
ได้ค่ะ
ยอมนี่หรอครับ
ขอถุงแน่ขอถุงหิวแน่ขอถุงหิวแน่
ดูหิวข้างนี้จ้า
โค้กให้หน่อยหนึ่ง
เพื่อนแม่ถือมา
ไอ้ครับน้ำแดงในเราแล้วครับ
ขอถุงหิวนะจ้า
เปล่าโค้ก
โค้กโค้ก
แล้วก็โค้กพี่เปาค่ะหนึ่งแก้ว แม่ค้ายิ้มหน่อยค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงน้อง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ๆหน้าตาสดใสผมตรงนี้หน้าเด่นมากเลยครับ
เดี๋ยวหลอดโมเต้นไอ้คนนี้เนาะ
เช็คกันครับ
เขาเสียจ้างเพื่อนเนี่ย
ข้างหน้า
อย่าเพิ่งตีกันนะคะ
คิวไง เป็นคิวพ่อ นี่เลยนะครับคุณพ่อ
พี่เหมียวคะ ของหนูอยู่ไหน
คลิปผู้ใดเด็ด
ของ
จะถ่ายไปทางคุณนะ
จ้ะ
เราบอก
พี่เอาไลฟ์สดเหรอ
ข้าวหมดเลยนะ
ตอนนี้กำลังช่วยกันทำนะคะ
คือเบาๆเนี่ยนะ คือว่าบรรยาย
พ่ออะไรบ้างสิ้นอ่ะ
บอกกันขายอยู่จะไปห่อ
ยังไงลูกแม่
เสียวไปฮะเสียวไปขาย เดี๋ยวพ่อเอานะ
เห็นนั่นลูกๆมาเอาดีใจว่าพี่น้อง
ที่อยู่ไหมไงอยู่หัว
เห็นลูกๆมาเอาดีใจว่าค่ะดีใจว่าค่ะผู้ใจบุญคุณท่าน เอาให้อิ่มเด้อล่ะเอาให้อิ่มเด้อ
เอาลูกชิ้นปลา
เอาลูกชิ้นปลาเอาลูกชิ้นปลามาทอดให้ไอ้สูจักสองไม้นั่นล่ะ สองไม้สองไม้
ไปไหน
ให้สู่สายใย
ที่สู่คนที่เลี้ยงไอศครีม
หัวถูอยู่เยัย ถูอยู่ ที่ตะวันว่าหัวนะ เอาพี่เหมียว
ใครได้แล้วถอยมาต่อคิวทอดนะคะต่อคิวทอดค่ะ
ก็จะมี ผมก็จะมี ไม่มาเราอ่ะ
พี่ดินในโนมาเอาน้ำส้ม
ขอบคุณพี่หน่องฟินแลนด์ขอบคุณป๋าสุบินขอบคุณพระเอกการชัยขอบคุณน้องปันปัน นะจ๊ะ ขอบคุณน้องตองอูขอบคุณยายเวอร์ ซอยยายพวงเห็ดของขายแต่ละมือแต่ละมือพี่น้อง ก็ได้ซื้อค่ากับข้าวกับน้ำ ซอยกัน
ตรงนี้แบบ
มีความสุขพี่น้องเบิ่งลูกๆกินจังซี่แล้วก็มีความสุข
ได้สอง
อันสองไม้ของอัน
ของพี่สู
สุ เขาใส่ถุงให้นั่นล่ะ
ไม่ข้างบนของกูเอ๋ ยิบนี้มาเฮ็ดไปไม่ใช่ถุง
แม่มัน เว้นแล้ว
ได้เอาทอดของกูเอ๋ก่อน
แบบเป็นเรื่องเดียวอิ่มหอมยังเลย
อันนี้ลูกชิ้นปลาสองไม้ใส่นี่ให้แน่
ได้ค่ะ
ไปจกเอาน้ำจิ้มมาล่ะอยู่หั่น เอาน้ำจิ้มมาแน่ล่ะ
เด็ดต้นดาบเลย
เจ๊ป่วงพาเพลินขอบคุณนะคะขอบคุณสปอน
มันจะนับโอ
ขอบคุณ
เซอร์นะคะ
ขอบคุณแม่หน่องฟินแลนด์
พี่หน่องฟินแลนด์แม่ พี่หน่องฟินแลนด์ใช่ไหมอยู่ที่เดียวกันกับพ่อหนูเลยนะพ่อหนูอยู่เฮลซิงกิเหมือนกันอยู่เมืองหลวง
เอากระยุ่มแมนใส่น้ำจิ้ม
11 พฤศจิกาย
อยู่เมืองเดียวกัน
นแมน11 พฤศจิกาก็จะเอากระดูกแม่กลับมาไทย แล้วหนูก็จะบินไปด้วย3
อ๋อ
เดือน
อ๋อ
ไปเที่ยวฟินแลนด์เหมือนกันค่ะ
อันนั้นกิงกีนั่นแหละ
เฮลซิงกิเมืองหลวงของ
เมืองเดียวกัน แมนแมน
ห่างจากบ้านประมาณ100 กิโลนี่ล่ะ
อืม
เมืองหลวงไงไงแม่จะไปเด้แต่ว่าอยากไปจริง
บอ
แต่ว่าอยากไปอยู่สิแม่ แต่ว่าไปเลยมวนกันรอเด้ โอ้ยผ่านมาทางนี้ก็รอด ผ่านมาทางนี้ก็รอด
อันนี้ก็แม่ค้าเก่านะคะ ขายจนเจ๊งแล้วนะคะโอ้นะ
เจ๊
<laughs>
ถ่ายก็ตกลงไป
อันไหนของพี่สุคะ
นู่นครับ
ราดน้ำจิ้มหรือยังคะ
ยัง เอาไม่กินน้ำวะเนี่ย
เอา
เอาไปเลยเกี่ยวนี้น้ำแดง
ใช่เพิ่นก็มาได้
มันหันไหลหายหลายโพด
มาให้
แม่แก้วมีแก้วอะไรอ่ะ แก้วอันไหนลูกพูดอยู่ทั้งหนาพุ่นอยู่หอยอยู่หนารถเด้อ
เขายี่โก้ว่าต้องถอยมันดูเตอร์ตอนนึงเรากินเลย ตัวไม่ได้ตอนที่ตัว เราคือคนเดินบอกเลย ดี
เจไปตามมาคุ้มคาไหม เอาส่งแก้วหนึ่ง
ขอไม้หน่อยค่ะขอไม้หน่อย ขอไม้หน่อยหน่อยไม้ที่ถอดออกอ่ะเอามาใส่นี่
พี่เป็นแม่ค้าไป
ค่ะ มีความสุขที่ได้ให้มีความสุขที่ได้ทำนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ใส่สวย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้องฟินแลนด์ ขอบคุณป๋าสุบิน ขอบคุณน้องปันปัน ขอบคุณพระเอกกานต์ชัย ขอบคุณเอฟซีของจากช่องนางตองอู ตองอู พี่อะไรนะ
คุณพี่สาวนี
สาวนี
ค่ะ คุณพี่สาวนี แล้วก็พี่นอง
ป๋าสุบิน
ป๋าสุบิน
แล้วก็พระเอกกานต์ชัย
พระเอกกานต์ชัยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆ นะคะ น้องๆ ขอบคุณพร้อมกันค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนลูกชิ้นหมาแม่ลูกอ่อน
<laughs>